สวัสดีครับคลิปที่ 6 ของเรานี้จะเป็นเรื่องของการดูเส้นนะครับของกราฟในการซื้อขายเหรียญกันนะครับ ว่ากราฟของสีเขียวและสีแดงนี้มีอย่างไรบ้างนะครับ แล้วเราจะต้อง สังเกตตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับไปฟังขั้นตอนพร้อมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมา เรียนรู้ในเรื่องของการดูเส้นกราฟนะครับ แบบคร่าวๆแล้วก็การเก็งกำไรไว้ล่วงหน้านะครับ โดยเข้าที่ Bitkub นะครับล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ มาเข้าที่ Bitkub แล้วเรามาดูนะครับช่องของการ เทรดนะครับ การเทรดนะครับ จะเห็นนะครับเส้น2เส้นนะครับสี2สีคือสีเขียวกับสี แดงนะครับ หลังจากนั้นดูที่ตรงชาร์ตนะครับ ตรงชาร์ตนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับทางของ ผู้จะทำนะครับ ได้ทำในส่วนของตัวอย่างนะครับของเส้นนะครับ สี ของเหรียญนะครับ เส้นสีของเหรียญนะครับ KUB นะครับ KUB ซึ่งจะแสดงผลอยู่ด้านบนให้เราเห็นเพื่อที่ให้ทุกท่านได้ดูง่ายๆ อาจจะกลับไปอีกนิดนึงนะครับ ไปที่ Market ก่อน ไปดูเส้นของ Bitcoin ดีกว่านะครับ ท่านจะดูได้ง่ายนิดนึงนะครับ Bitcoin นะครับ จะเห็นว่าจะเป็นแท่งนะครับแท่งของสีแดงและสีเขียวนะครับ สีแดงและสีเขียว ก็คือ limit ของการ ราคานะครับ ซึ่งตรงด้านล่างก็จะมีนะครับจำนวนของวันและเวลาที่บอกไว้นะครับว่าที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมานั้นราคาเหรียญนะครับไปที่เท่าไหร่ราคาขึ้นราคาลงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ดูนะครับ เราก็ดูตรงนี้นะครับ นะครับ จะไปดูย้อนหลังนะครับ ย้อนหลังก็ได้นี่ก็คือเป็นดูย้อนหลังนะครับ ซึ่งจะสามารถเราก็สามารถดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับ เรามาเข้าสู่ของเราเลยนะครับ มาเข้าสู่ของเราเลยนะครับ ให้เราสังเกตนะครับในราคาของเหรียญที่มีขึ้นมาตอนนี้นะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ราคาเหรียญสูงสุดของ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ 1,200,000 นะครับ 9,999 บาท ราคาต่ำสุดที่1ล้านนะครับ150,000 บาทนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่เก็งกำไรได้แล้วว่าในส่วนนะครับ1วันที่ผ่านมาราคาเหรียญมีความผันผวนนะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ 50,000 บาท ใครที่จะเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ โดยสังเกตตอนนี้นะครับ ราคานะครับแท่งสีแดงนะครับ ก็คือราคาเหรียญเป็นราคาเหรียญที่ลงนะครับ ราคาเหรียญที่ลงนะครับ ก็คือความผันผวนของลง ถ้าใครที่จะลงทุนในระยะสั้นนะครับ เราก็ซื้อไว้ได้ และเราก็ค่อยไปดำเนินการขายนะครับ เพราะที่ผ่านมานะครับ ราคาเหรียญนะครับ อาจจะเห็นแท่งสีเขียวนะครับ ราคาขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ ก็ limit เราก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับ สังเกตนะครับ ดูจากตรงด้านขวามือนะครับ ที่เป็นแท่งเส้นของตารางตัวเลขนะครับ จะบอกไว้นะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ความ ของแท่งนะครับสีเขียวและสีแดงตรงนี้เราก็จะกะเก็งกำไรได้ ในส่วนของทางเทคนิคของส่วนตัวที่ผมทำเลยนะครับ ก็คือเราจะเช็คราคาเหรียญตรงนี้นี่แหละ คือต่อ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเราก็ดูราคาประเมินว่าเราน่าจะลงทุนดีไหมนะครับ แต่สำหรับคนที่ทุนต่ำนะครับ มีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะแนะนำที่จะให้ลงทุนนะครับ ในราคาที่นะครับความผันผวนนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โดยที่เราสามารถมีทุนน้อย เราก็ลงทุนน้อยๆได้นะครับ เหรียญแรกนะครับที่จะแนะนำให้กับท่านก็คือCRV นะครับ จะสังเกตว่าเหรียญของ CRV ตอนนี้มีการผันผวนมีการขึ้นอย่างสูงมากนะครับ ตอนนี้ขึ้นคือ 20.22% นะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาเหรียญขึ้นสูงถึง 91.99 นะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 68 บาท ราคาเหรียญนี้นะครับเป็นที่น่าซื้อแล้วก็น่าลงทุนสำหรับคนทุนน้อยนะครับ คนทุนน้อยใช้หลักร้อยนะครับ ก็ทำการซื้อได้นะครับ แล้วก็มาลงทุนได้คือจากหลักร้อยจะต่อยอดให้ท่านเป็นหลักพันได้นะครับ ในการที่จะซื้อเหรียญนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่จะแนะนำให้กับท่านก็คือ เหรียญ KUB ซึ่งเป็นของ คุณท็อปนะครับของคุณท็อปเองนะครับ ราคาเหรียญตรงนี้นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 26.5 ราคาต่ำสุดอยู่ที่ 20.5 จะเห็นว่ามีความแตกต่างอยู่ที่ 6 บาทต่อ 1 เหรียญนะครับ เราสามารถที่จะซื้อขายได้ในราคานะครับ ในราคาต่ำนะครับ ในราคาต่ำซึ่งเราสามารถที่จะดำเนินการนะครับซื้อได้เลยนะครับ โดยที่สังเกตนะครับจากเส้นนะครับ เส้น 2 เส้นนะครับ คือเส้นของสี เขียวและสีแดงนะครับ สีเขียวและสีแดงนะครับตอนนี้จะเห็นว่านะครับราคาเนี้ยเริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสังเกตจากเส้นเขียวนะครับ เส้นสุดท้ายขึ้นหรือลงนะครับ ให้เราสังเกตจากเส้นนะครับของแท่งที่เป็นเขียวและแดงนะครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วเรานะครับสามารถที่จะซื้อเก็งกำไรไว้ได้ในราคา 23 นะครับ.75 อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะยังสามารถขึ้นสูงได้อีกนะครับ limit ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราลองสังเกตนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าในทุกๆอย่างนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ขอให้ท่านพิจารณาและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ ขอบคุณนะครับ